เขยอุบลสวัสดีครับเขยอุบลนะครับ มาดูบรรยากาศท้องฟ้าก้อนเมฆสวยๆนะพี่ เคนก็จะขึ้นไม่นานนะพี่น้องขึ้นไม่นานนะครับ มีคนโบกเมื่อกี้เนี่ย แต่มันติดมอเตอร์ไซค์เอาไม่ได้พี่น้อง ป้าบัวสวัสดีครับป้าบัวบุษบงนะครับ ขออภัยลอยมาก่อนนะครับลอยมาขึ้นไลน์ <laughs> ลอยมานะครับ ลอยมาเสียตัวไม่ใช่ <laughs> ลอยมาขึ้นไลน์นะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับพี่ระวีนะครับ ก็จะให้ฟังเพลง คอตามไปด้วยนะครับ นักร้องเสียงดีนะครับนักร้องนะครับ เสียงดีมากนะครับนักร้องใหม่นะครับ <laughs> เคนซินะครับศรีพนมไพรนะครับ ตั้งเองนะครับ แต่ว่าเอาเพลงคนอื่นมาลองชื่อตั้งเองนะครับเคนซิศรีพนมไพรนะครับ ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อนะ <laughs> ขำๆเลยพี่น้องนะอย่าเสียว่าอย่าเสียถือท่าเก้นนะพี่น้องเด้อ <laughs> ว่าบัสละพี่น้อง สวัสดีน้องอินท่านอินคนสวยนะครับสวัสดีนะครับ พี่ติ๊กสวัสดีครับพี่ติ๊ก ขอบคุณครับทุกคนทุกกำลังใจที่แวะมาให้กำลังใจ Ken พนมไพรเด้อนะครับ เบื้องก้อนเมฆนี่มันก็ทำท่าสิ ตกแท้ๆนะมันนี่นะ จักสิตกย่ำไหนนะพี่น้องเนาะ เบิ่งมันหลายนะพี่น้อง ไปร่วมกันหม่องไหนเนาะไปร่วมกันบุรีรัมย์เหมือนจังไดนะ ก็สิไปร่วมกันร้อยเอ็ดนะครับแต่ส่วนใหญ่มันบ่ไปร้อยเอ็ดเลยมันย่านนะครับ สงสัยมีแม่แรงอยู่หั่น มันจะข้ามไปเลยนะครับพี่น้อง นะ ข้ามไปสกลนครพนมหนองคาย <laughs> ไปกาฬสินธุ์นะครับร้อยเอ็ดบ่ลงบ่ตกนะพี่น้องครับ ร้อยเอ็ดนี่ถ้าท่วมย่ำน้ำมาน้ำแกงนะพี่น้องเอิ้นน้ำแกงนะครับ บ่ได้เอิ้นน้ำ หลากน้ำเนียงเด้ น้ำแกงมาแล้ว <laughs> แกง <laughs> แต่ว่าข่อยเป็นเด็กน้อยก็มักน้ำท่วมเลย เพราะว่ายังไปเล่นน้ำท่วมจะได้ไปเล่นน้ำเนาะ ไปโดดน้ำน้ำไหลนะมัก <coughs> ตอนแรกๆมันก็น้ำขุ่นนะพี่น้อง สักพัก เดือน 12เนาะเดือน12มันก็สิน้ำมันก็สิใสนะ มันก็เป็นตะเล่นแต่ละบัดที่นี่ พ่อกับแม่ก็เอาแส่มาไล่ฟาดนะครับพี่น้อง พ่อผมนี่โหดขนาดนี้ ตั้งตีลูกนี่บ่ต้องห่วง <laughs> จับได้ยังเอานั่นแหละฟาดใส่รถ <laughs> ผู้เฒ่าตะเกียบไปสั่นนะพี่น้อง เราถามว่าฮักลูกว่าฮักคือกันแหละพี่น้องแต่ว่าฮักแต่ความฮักแหละเพิ่นยังตีแล้ว <coughs> มันดื้อนี่แหละล่ะ บอกเขาฟังมันก็ต้องตี15 นาทีแล้วพี่น้องครับนะครับเกมมาลงไพ่ก็ต้องขออนุญาตเด้อพี่น้องครับ เฮ็ดไปพ่อ แล้วสู้ไปสละพ่อได้ส่งงานส่งนี่ครับ พ่อได้ เฮ็ดคลิปเป็นอย่างลงแล้วพี่น้องเนาะ พ่อได้มีคลิปมีอย่างลงไปสละนะครับ ขอบพระคุณทุกคนเด้อที่เขามาให้กำลังใจขอให้รวยๆเด้อวันนี้เด้อนะครับพี่น้องครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับรวยๆสุขุทุกคนเด้อพี่น้องนะ ผู้ใดเนาะมันครับ FC นะ ทุกผู้ทุกคนเลยนะพี่น้องเนาะผมบ่ได้ เบิ่งบ่ชัดเจนบ่ได้ต้องขออภัยหลายๆนะครับ